สวัสดีค่ะเช้านี้แม่พรรณีพามาชมตลาดค่ะ มาชมข้าวจี่ค่ะข้าวจี่ ข้าวจี่แม่ พี่ ซื้อแท้ๆเจ้าซื้ออะไรก่อน ซื้อแท้ๆซื้อว่างอะไรก่อน
เทวี
เทวี
จ้า
จ้าข้าวจี่แม่เทวีค่ะ ขายอยู่นี่มาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วค่ะ เป็นเจ้าประจำขายดีค่ะ ลูกค้าหลาย เบิ่งดูค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ ก้อนละสิบบาทที่ไอ้เอ้ยก้อนละสิบบาทพอกิน เนี่ยค่ะแซ่บเขาเฮ็ดมีฝีมืออีหลีค่ะ ขายมาหลายปีแล้ว ยี่สิบสามสิบตะพัดโรงงานตั้งเนาะไอ้เนาะ
เขาขายนำกัน
เออมาเป็นสามสิบปีแล้วหรือฮะ
โรงงานตั้งแล้ว
เออยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย นี่แหละค่ะ รสชาติแซ่บลูกค้าหลายก็
ธรรมชาติ
เออธรรมชาติ ขายทุกมื้อค่ะหยุดวันอาทิตย์ ค่ะสาวโรงงานกำลังย่างมา นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเช้าหน้าโรงงานค่ะ คึกคักค่ะ พนักงานกำลัง ทยอยมา นี่แหละค่ะเชิญเด้อค่ะเด้อ มา เอาไปอยู่ไปกินค่ะ ก้อนละสิบบาทแซ่บค่ะแซ่บรับรองคุณภาพ บ่ผิดหวังค่ะ
จีโบราณ
ข้าวจี่โบราณข้าวจี่โบราณ พนักงานก็กำลังเริ่มมาแล้ว ค่ะข้างนั้นกับผลไม้ ผลหมากรากไม้มีเยอะแยะเลย ทางนี้ก็เป็นค่ะเป็นไก่ย่างเป็นหมูย่างค่ะ อันนั้นก็เป็นของใช้
จ้าอย่าง
กิฟช็อปโอ้ยพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ท้ายนี่ก่อน
โอ้ยอย่ามาทายมันหลายเอามา
โอ้ยจะมันดี เดี๋ยวไอ้ท้ายได้จากสามนาทีก่อนเด้อมันพันเลยให้ไอ้ท้ายได้จากสามนาทีก่อน พอได้พอสามนาที ซื้ออย่างแน่ได้อย่างแน่
เอาพายายแมวมาซื้อเม็ดน้ำแล้วมาซื้ออันนี้ ว่าที่มาซื้ออันต้มไข่อีปักจ้อยเห็นบ่มาเมียแต่สุด
โอ้ เออ โอ้โอ้โอ้เอาจูงจักรยานไปว่างใดนี่ด้วนเนี่ย
เอี้ย
จูงเออจูงจักรยานไปว่างใด
เบิดอีก
เอาแม่นเหมือนเฮ้แม่นมาขายบ่ล่ะเฮ้ยไอ้ว่างใดบนเฮ้
มันมาอย่างพวกมัน
เออบ่ได้มาขายเด้ล่ะ
มันเอามามันไปโรงพยาบาล
โอ้ ไปไปถ่ายอยู่พุ่น
ไม่ไหวไม่ยอม
เด้อค่ะเด้อมาอยู่มาซื้อไปอยู่ไปกิน
สามโลห้าสิบมีพัน
ทางนี้ก็เป็นเพื่อนบัดดี้ของแม่พรรณี นี่ค่ะกับข้าวกับน้ำค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ